ไปเอาเอากบกบสั้นสั้นเถอะสั้นมัน
อืม กบก็ได้บ่โอ้กบนะครับ
กบไง
โอ้ยว่ามาสอนฮวกได้ฮอดกบต้อมไว้ต้อมไว้มันสิกระโดดกระโดดออกได้นั่นได้กบอีกแล้ว
นั่นปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง
โอ้ย อ่ะ
โอ้
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้นะครับ
ก้อยกุ้งหรือปลาซิว
อ่า ก้อย
ตำหมก
นะครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ มื้อนี้สิไปหยังแม่
ซ่อนฮวกมื้อนี้
<laughs> ไปซ่อนฮวกนะครับ ไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งนะครับ ว่าสิได้บ่นะครับ ได้กล้าจักมัดได้เหลื่อม ฮะ ร้อยหนึ่งบ่ <laughs>
เอาเอามา
บ่แม่นดำมื้อนี้ก็แล้วว่าซั่น
แตงมาตอนเด้อนี่เด้อแตงแตงมาให้นำ
<laughs> เพิ่นได้บักแตง
แตงอยู่ไง นี่นั่นน่ะ มันลงไปกันมาแตง นี่นั่นอ้าว
การ้อยมัด
ให้เท่งอ่ะเด้บ่แล้วกานี่ มัดนี่ยัง
อือฮึ
ให้เดียวเลยคือให้เท่งอ่ะเด้อ
บัดนี้ก็ท่าอีกหน่อยเหลื่อมเนาะ
เออถ่ายมันน้ำนี่แล้ว
อาทิตย์นี้ล่ะฝนสิตก เขาพยากรณ์อากาศอยู่ โอ้ น้ำเพียงเอวตัวนี้ โอ้นะครับซ่อนฮวกสิได้บ่ล่ะนี่ <laughs> เอาลองเบิ่งนะครับ เป็นเป็นฮวกฮวกเขียดบ่แม่
เขียด
ฮวกเขียดนะครับ คืออยู่บ่แม่ ใส่เบิ่ง โอ้ย
โอ้ยบ่ได้ซ้ำอื้อ ไปไปสอนทุกคนฮะ
เอาไปเปลี่ยนหนองครับบัดนี้
บ่ถือกน้องนี่
<laughs> หนองนี่บ่มี ครับผม <laughs> สอนแยงนะครับบัดนี้ มา
สอด เล็กน้อย ก็ซอย เขาบอกเขาก็ซอย
ซ่อนหนองใดพ่อ
น้องนี่ละ
เอาหนองนี่เนาะ
เออ
นี่แหละครับ
น้องไม้เฮานี่ละ
อืม ลองเบิ่งนะครับ ได้ฮอดปลาข่อพุ่นเด้นี่ซ่อนหนองนี่
ว้ายบาดนวดจันทร์ถึงนี่ก็พอก็ดู
อ่า
แนวขึ้นบัวบัวบัวอยู่ แม่ข้าวนี่แม่งเลียนเห็นเลย
<laughs>
มาเขาลงมา ลองไปเลยบ้านเฮา
หือ
อ่า ออกไป
โอ้สายชื่อสิ
หัว
พู้นเห็นบ่พู้นปลาซิว เต้นแล้วพู้นพู้น โอ้ยนะ ซ่อนแยงครับพี่น้อง <laughs>
ยังเลยครับ สามตีนออกจากแยง
พู้นพู้นโอ้ปลาเต้นนะครับ
คือเมาเหล้า แม่แม่มันก็ย่างว่าเมาเหล้า
ลม
เราลมเด้มันลมเด้ ดินมันลมนะครับ
มาพี่สนะ
แต่น้ำบ่ลึกนะครับ ครึ่งแข้งนะครับเนี่ย แต่น้ำมันหักอยากกว้างแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ
น้ำกล้วยแรงอยู่นะ
อ่ะรอบแรกนะครับสอนรอบแรกนะครับ เบิ่งว่าสิได้ น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ เอา
ถ้าแม่มันแก้ไกลครับ
อืม พู้นแหละย่างมาได้สามสิบเมตรแล้วนี่ หนองนี่ยาว
เท่านี้เอาลง
นะ
ก้มหนึ่งหนึ่งนี่ไหมเป็นหมอน
หนองนี่ยาวน่าสิยาวประมาณห้าสิบเมตรนะ ห้าสิบหรือหกสิบพู้นล่ะ
ความยาวมันไล่กลัวไปแล้ว
ย่างจนเมื่อยแล้ว
โอ้ นับออกไปให้มันเก่ง ว้าว คือหาวคือหาวแท้ใช่ไหม นะ
เมื่อยได้ ตัวว่าแก้ไก่แท้
เนี่ย แค่นั้นพอใจเนี่ย
นะครับผม ใกล้สิฮอดฝั่งแล้ว
หลุดเมื่อยเลย
แก่ไก่เนาะ
เออซึ่งเอาเขาเอาออกเอาไกลๆกันเนี่ย เริ่มแน่เนี่ย
โอเคนะครับมา ฮอดแล้วบาดนี้
ขึ้นว่าใดได้นี่ลมแท้
เห็นไหม เอายก
โอ้นะครับฮอดแล้วบาดนี้มาเบิ่งบาดนี้ว่าสิได้บ่ เห็นแต่ปลาซิวเต้นอยู่ทางใน
มีแต่ขี้ตม เอาก็พ่อละ พ่อละยังว่าเขา
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออโอ้ปลาซิว
อุ้ยปลาซิว
เกิดต้อมผู้คอยนี่
เอา
แม่มันเคยเห็นเด้ กดงง ต่อลงมา หอบลงมาจ่อๆเรื่อยปล่อยปล่อยฝุ่นนี่ เอา
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มามา
เอาพี่ ล้างก่อน เออ
อืม กุ้งซิว กุ้งซิวกุ้งซิว
ไป เอาเอากบกบสั้นสั้นเถอะสั้นมัน
กบก็ได้บ่โอ้กบนะครับ
กบไง
โอ้ยว่ามาสอนฮวกได้ฮอดกบ ต้อมไว้ต้อมไว้มันสิกระโดดกระโดดออกได้นั่น ได้กบอีกแล้วโอ้
นั่นปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง
ย โอ้
โอ้กบกบ
มาเบิ่งนะครับกบตัวบักใหญ่นะครับ <laughs> โอ้ย
มันเอาไป พี่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวถังมาให้ นี่
เก็บบาทนี่น่ะ
โอ้ยนะครับ ปลาซิว โอ้ยนะครับ
กุ้ง
กุ้งโอ้ปลา
ปลาซิว
ปลาซิวกับกุ้งนะครับ โอ้เด็กกบตัวบักใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ เนี่ยเบิ่งนะครับนี่
แกนบักม่วง
โอ้ยนะครับ สอนได้หอดกบนะครับ
อุ้ย
คักบ่บาดนี่
นี่จะกุ้งเหรอ
ครับมา
กุ้งน้อยได้เหรอ
เก็บกุ้งเก็บซิวนะครับบาดนี้
เอาเลยแล้วเนาะ
อืม
เอาไปเลือกเทิงบ่
อืม
โอ้นะครับ
มันอันนั้น มันมีแต่กุ้งน้อย
นะครับผม สอนบาทแรกนะครับผม นี่
เอาออกซะจุ่ม
บาด
โอ๊ยบ่บ่เอาออกเนาะ
เออเอาใส่กันนี่ล่ะ
ไปล้างเอาบ่เทื่อเฮาก็ล้าง
เอาใส่นำกันโลด
ห่วย
ใส่โลดบ่เป็นหยัง
บ่เทื่อจะก้อยกุ้งหั่นเด้อเฒ่า
ไปเลือกอยู่เทิง
ฮวกนั่นนะ
แม่นหยังข้อย
โอ้
สิเลือกให้ดอก
ไปลงพุ่นบาดนี่ต่อพุ่นละ
ใช่ล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหม้องที่มัน อันนั้นนะ
ยับมาบ่
นะครับ โอ้ส่วนบาทแรกนะครับนี่ครับส่วนแยงนะครับ ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับปลา กบก็ได้นะครับ ไปนะครับบาทที่สองบาทนี้นะครับ นะครับผม ส่วนรอบที่สองนะครับ ส่วนสอง ส่วนสองเทือก็พอแล้วนี่ส่วนสองรอบก็พอแล้วนะครับ
แต่ว่าถนัดว่าข้างนั้น มาว่าอยู่ข้างนี้ถนัดตรง
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนข้างกันเปลี่ยนข้างกัน <laughs> บ่ถนัดนะครับ
ตรงโลด เออ แต่ข่อยยังสูง อ่าไป อยู่ข้างเพิ่น เพิ่นบ่ถนัดข้างนี้ ยังไงพ่าย เลือกทาง พอแล้วได้แล้ว ครับ หาไปตามฟังเลยนะครับ โอ้
โอ้แม่นปลาอิหยังล่ะน่ะ
หมาเป็ดโกบหัวแม่มึง
บ่
จ้างเท่าจ้างอ่ะอ่า ไปแบบนี้ โอ้โห อ่ากระเตี้ยวหลุด กระเตี้ยว กระเตี้ยวหลุดแล้ว ครึ่งออกเขาครึ่งออก
นะครับผมรอบที่สองนะครับ มาเบิ่งกัน นะครับ สอนสองรอบก็พอนะครับมื้อนี้
เอาสองรอบก็พอ
สองรอบพอเลยนะครับ นะครับผมมาเบิ่งผลงานนะครับรอบที่สองกันนะครับ
โอ้ย จมขี้จม
บ่มีหรอก
คือบ่
เนาะ
นะล้างซะก่อน
เอาล้างเบิ่งซะก่อนนะครับ
ไปสองตัว
จุ่มลงเลยที
มันเต้นออกเด้มันหันนี่
นะ
นี่เปิดเปิดด้วย
มา นะครับ
กุ้ง
อืม
ลง
โอ้ยนะครับโอ้ได้อยู่นะครับนี่
โอ้ยหลายเติบอยู่
เบิ่ง
นะครับผม
เบิ่งสั้นต้อมก่อน
บ่ทันได้ต้ม
ได้กระปูนำเอานะครับจี้กระปูมื้อนี้ <laughs>
โอ้ยกุ้งเป็นถ้วยพู้น
มือก้อนนี่จี้หอย
อืม เอาสองตัวผมตัวนี้กระปูนี่
อืมอืม
โอ้ยเอากันนะ
อืม
มันนั่นไปขามันเถอะนี่ มันมันกัดเข่านะ นะ เอาไปปล่อยก่อนนี่
อืมปล่อยขึ้นบ่
เยอะ กุ้งกระไร
ปล่อยกุ้งขึ้นนะครับมันได้หลายโพดว่าซั่นปล่อยขึ้นนะครับ เอาซ้ำนี่พอแล้วนะครับนี่
พอกินแล้ว
นะครับ พอกินแล้วนะครับ
ว้า
คือเอาซ้ำพอได้อยู่ได้กินนะครับสิบ่เอาหลายโพดนะครับ
ถ้าแพ้ถ้าแพ้ก็เหี่ย
อ่า
เอาเอาแม่แม่มันหอบเอาไป
มาบาดนี้นะครับ ลงมาหาแนวกินเที่ยงนะครับมื้อนี้ นะครับมาสอนนะครับ
อ่ะพอละถือเอาคู่บาท พอสิเอาดอกแง่เนี่ยผู้เดียวคอยดอก
ไปบาดนี้ครับ ไปกินก้อยกุ้งนำกันนะครับ ไปเบิ่งว่าสิได้เมนูหยังแหน่นะครับ กระปูสองตัว กบตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็มีปลาซิวกับกุ้งนะครับ สอนสองรอบนะครับ โอ้นะครับเบิ่งผลงานนะครับกบ โอ้นะครับ เอฟเลยนะครับนี่ <laughs>
เรียบนึง
เอฟหนึ่งนะครับ กบตัวหนึ่งนะครับบักเอฟเลยนะครับกับกระปูสองตัวนะครับ อ่ะ นะครับ แม่กำลังเลือกกุ้งเลือกกุ้งก้อยเนาะแม่เนาะ
เอากุ้งก้อย
อ่ะก้อยกุ้งนะครับมื้อนี้ โอ้บักพร้าวนะครับเป็นปีแรกนะครับผม กำลังจับหมาก ตั้งแต่เป็นปีแรกนะครับบักพร้าว ไปเดี๋ยวไปเก็บผักกินกับก้อยกุ้งนะครับ เป็นอ่านี่นะครับผัก ยอดประกอบนะครับผม <laughs> กินกับก้อยกุ้งเอ้า นะครับ โอ้ยแม่นอีหยัง ไข่มดแดง โอ้ย ไข่มดแดงนี่นะอยู่ยอดประกอบ โอเคนะครับหล่นลงนะครับ ไข่มดแดง <laughs> ไปโอเคนะครับผม ซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะ นะครับเอาไปกินกับก้อยกุ้งครับผมพี่น้อง
โอ้ย
อืม โอ้เต้นเนี่ยกุ้งนะ ใส่ข้าวคั่วลงไป
เอาปลาแดกมาใส่บาดนี่ <coughs> น้ำปลาแดกจักหน่อย โอ้ยเหี่ยสิเหือนซ้ำ
ขาดบ่ได้นะครับอายิโนโมโตะ ผงชูรส ถ้าขาดนี่บ่แซ่บเลยเดะนี่ ก้อยกุ้ง อันนี้อูปลาซิวนะครับ อืม อืม อ่ะ
โอ้
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้นะครับ
ก้อยกุ้งอูปลาซิว
อ่า
ตำบักถั่วก็มี
ก้อยกุ้ง อ่าก้อยกุ้งกับอูปลาซิวนะครับผม อ่ะ ครับผม